ย จักอีหล่าเป็นหยังมา อีหล่าคือรู้สึกเจ็บแอวแท้น้อ เรื่องนะเบิ่งค่ะว่าแอวสิคือหยังนั่นล่ะค่ะ แอวก็ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ จะบอก EP นี้เป็นเบาๆ ง่ายๆ สบายๆ นะคะ มื้อนี้จะเสนอคือ ออ่างค่ะทุกคน เป็นขึ้นต้นด้วย ออ่างนะคะ มามื้อนี้มาเอาสามคำก็พอค่ะ พี่ FC มาเดี๋ยวอีหล่าเสลอว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวอีหล่าขอเสนอคำแรกเลยก็แล้วกันค่ะ มื้อนี้ขอคำว่า มื้อนี้ขอเสนอคำว่า มื้อนี้ขอคำว่าเสนอว่าซั่น <laughs> มื้อนี้อีหล่าขอเสนอคำว่า คำแรกเลยคือคำว่า เอน เคยได้ยินบ่คะ เอน ทุกคนอาจจะคุ้นๆ นะ มันเป็นภาษาอีสานพร้อมนะคะ เอน แต่ผู้ใดจะออกสำเนียงแบบนี้ เอน อุ๊ย สงสัยมื้อนี้สิเป็นเมนูผัดเผ็ดเอน <laughs> FC เริ่มคุ้นๆ แล้วบ่คะ เอน รู้จักอยู่บ่คะ เดี๋ยวอีหล่าเฉลยเลยกันค่ะ เอี้ยน ก็คือเอี่ยนนั่นเองค่ะทุกคน หรือว่าปลาไหลนะคะ FC คือเอี้ยนก็ยังงงอยู่นะคะ เอนนะคะ หรือว่าเอี้ยนนี่ก็คือปลาไหลนั่นเองค่ะทุกคน ภาษาไทยคือปลาไหลเนาะ สมมุติแถวบ้านอีหล่าเห็นเขากินเนาะ ผัดเผ็ดปลาไหลอิหยังประมาณนี้ แต่อีหล่ากินบ่เป็นนะ อีหล่ายังบ่เคยกินนะคะทุกคน เว้าไปคือจั่งซั้นล่ะค่ะ โอเค บัดนี้มาคำที่สอง คำที่สองก็คือเสนอเลย ออ่างคือกัน คือคำว่าแอว อุ๊ย ช่วงนี้เจ็บแอวขนาด นั่งอ่านหนังสือดนจั่งซี้นะคะ เจ็บแอว จั่งซี้บ่ อ่านหนังสือแล้วคือเจ็บแอว จั่งซี้บ่ โอ้ย อีหล่าไปยกของหนักรู้สึกเจ็บแอวขนาด ประมาณนี้ค่ะ แต่ผู้ไทจะเป็นแอว แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเราก็คือเอวนั่นเองนะคะ แต่ภาษาไทยจะเป็นแอว โอ้ย เจ็บแอว เจ็บแอวขนาดเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้ โอ้ย จักอีหล่าเป็นหยังมา อีหล่าคือรู้สึกเจ็บแอวแท้น้อ เรื่องนะเบิ่งค่ะว่าแอวสิคือหยังนั่นล่ะค่ะ แอวก็คือเอวนั่นเองค่ะทุกคน โอเค บัดนี้มาคำที่สาม อุ๊ย FC ไปไวมาไวมาก คำที่สามนะคะ อีหล่าเสนอเลยคือคำว่าอาเจน อุ๊ย อีหล่ารู้สึกเป็นวิน อยากอาเจน อยากอาเจนหรือว่าอยากฮากนะคะ <laughs> อยากอาเจนหรือว่าอยากฮากนี่คืออันเดียวกันเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดภาษาไทยเฮาก็คืออีหล่าแปลเลยคือคำว่าอาเจียน แต่ว่าภาษาผู้ไทยลางคน ตอนนี้มันไทยประยุกต์แหน่จักหน่อยเนาะ ผู้ไทยประยุกต์แหน่ก็สิแต่งเติมไปคือจั่งภาษาไทยเฮาปกติจั่งซี้นะคะทุกคน ก็คือ แต่ว่าภาษาที่อีหล่าใช้ดูคืออยากฮาก รู้สึก โอ้ย เยอะ เยอะฮากจั่งซี้ แล้วคำว่าอาเจน อีหล่าอยากอาเจนออกคือมันเหมิดประมาณนี้นะคะ ใช้ได้คือกัน อันนี้แล้วแต่คนถนัด หรือว่าแล้วแต่พื้นเมืองหรือพื้นบ้านของคน ของ ณ ที่แห่งนั้นพร้อมนะคะ ว่าสิใช้คำว่าหยัง แต่ว่าใช้ได้ทั้งสองนะ ที่อีหล่าเคยได้ยินมานะคะ ประมาณนี้ หรือว่าพี่ FC มีเสริมหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้มีมาสามคำสั้นๆ ฝากพี่ FC นะคะ คำแรกคือคำว่าเอน เอนนี่ก็คือปลาไหลนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนคำที่สองคือคำว่าแอว แอวก็คือเอวนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนคำสุดท้ายนี่ อาเจนนะคะ ให้เป็น ออ่างนำกัน คำว่าอาเจนก็คืออาเจียนนะคะ หรือว่าอาเจนนี่อย่างหนึ่งภาษาผู้ไทย กะสิเว้าว่า เยอะฮาก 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 หรือว่าเยอะฮาก แล้วก็เยอะอาเจน ได้ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ก็คือแปลว่าอาเจียนนั่นเองนะคะทุกคน สามคำสั้นๆ แล้วไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวอีหล่าขอตัวด้วยค่ะ สวัสดีก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ